Yeah.
Give it to me like.
I love you.
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องรถสวยคัดเกรด by มัดเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถที่นำมารีวิวนะคะ อาจจะไม่ใช่ Fortuner นะ แต่วันนี้นะคะนำทีเด็ดมาเลยตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton Plus นะคะ เป็นรุ่น 2.4 GLS นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 เลขไมล์แค่ 23,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยด้วย อาจจะไม่ใช่แบรนด์หลักนะคะ แต่บอกได้เลยว่าราคาเร้าใจแน่นอน ตัวนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ 499,000 บาท ลูกค้าได้รถปีใหม่ไปด้วยนะคะ เป็นรถปี 18 แถมเลขไมล์แค่ 20,000 กว่าเท่านั้นเอง น่าสนใจแล้วหรือยังนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าเทียบกันนะคะกับเจ้าตลาดนะคะ ราคา 500,000 ลูกค้าอาจจะได้รถปีที่ต่ำกว่านี้นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ ที่มัดนำมารีวิวเนี่ย ตัวนี้ 500,000 บาทนะคะ 500,000 ได้รถแบบปี 18 แล้วก็ได้เลขไมล์แค่ 20,000 กว่าเท่านั้นเอง หน้าตาไม่ขี้เหร่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton Plus นะคะ 2.4 GLS นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวกระบะแคปนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าการประหยัดน้ำมันนะคะ ไม่แพ้แบรนด์อื่นแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้กระจังหน้าแบบ all new ด้วยสวยๆเลย สีขาวแบบนี้นะคะ ขาวสวยแล้วก็ตัดกับสีโครเมียมด้านหน้านะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ 500,000 ได้รถแบบว่าปี 18 เนอะลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้ากันนะคะ ก่อนจะไปชมการฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้มัดด้วยนะคะ ประโยคไหนพูดผิดตกหล่นไปอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพูดสดๆเลยจริงๆ ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้นฝากเอ็นดูด้วยนะคะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่กระจังหน้าด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าดูแบบนี้เลยตัวนี้นะคะ เป็นตัว All New ของ Triton เลยนะคะ บอกได้เลยว่าโฉมหลังๆมานี่เขาจะมาแบบสไตล์เดียวกันเนาะทั้ง Pajero นะคะ แล้วก็ Triton นะคะ แล้ว อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Xpander นะ หน้าตาเขาจะแบบว่าเหลี่ยมๆตู้ๆแบบนี้มองไปก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ไฟหน้านะคะได้มานี่ลูกแก้วเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ มี Daytime มาให้ด้วย Daytime ก็จะเป็นเส้นนี้นะคะนี่นะตัวนี้จะเป็น Daytime Running นะคะแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะกับไฟตัดหมอกนะจะอยู่โคมด้านล่างนะคะใสๆแบบนี้เลยบอกได้เลยว่าคันนี้ใสสวยมากนะคะตัวนี้ ขอบโครเมียมดูสีความเงานะเดี๋ยวแอบนี่เงาไหมเงาแบบเงากระจกเลยนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยกระจังหน้าก็ยังเงายังใหม่ใหม่มากๆลูกค้าเลขไมล์ 23,000 อ่ะใหม่มากเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะอาจจะเป็นกระจังหน้าแบบสีเทาแบบด้านๆนะคะตัวนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์ Mitsubishi อยู่ตรงกลางนะคะกระจังหน้าด้านล่างรังผึ้งสีดำนะคะ มีชุดแต่งข้างล่างนะคะตัวนี้ก็จะมาเป็นสีเทาสีเทาด้านๆนะให้มันจะมาในส่วนของ เป็นชุดเดียวกับตัวนี้นะคะจะลายเหมือนกันนะคะนี่ตาไฟทั้งสองข้างบอกได้เลยว่าสวยเงาใหม่ด้วยตัวนี้ได้เป็นตัวยกสูงด้วยนะคะลูกค้าราคาแค่ 500,000 บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางนะคะตัวนี้ยางที่ให้มานะคะก็เป็นยางที่ติดรถมาเลยนะคะตัวนี้ยางได้มาเป็นยาง Bridgestone นะคะยาง Bridgestone ปี 2018 นะคะสเปคยางนะคะ คือ 245 นะคะทับ65 R17 นะคะตัวนี้มองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นชัดไหมคะนี่นะคะ245/65 R17 นะคะแม็กขอบ 17 ยางเป็นยางปี 18 นะคะเป็นยางที่มาติดมากับตัวรถเลยนะคะพอรถเป็นรถปี 18 นะตัวนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะคะแม็กเป็น two-tone นะคะ เป็นสีเทาเข้มตัดกับแบบเป็นสีอลลอยนะแบบว่าสีแบบ เป็นสีแบบเหมือนโครเมียมจะไม่ได้เงามากนะคะตัวนี้เป็นแม็ก6รูนะคะแม็กเดิมๆเลยมิตซูนะคะตัวนี้ทำความสะอาดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้พร้อมวางขายแล้วนะราคา 500,000 บาทลูกค้าได้ไมล์แค่ 20,000 นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวเจ้าตลาดนะแต่เราได้รถปีใหม่แล้วก็ใช้งานน้อยถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะคะตัวนี้กระจกมองข้างนะคะเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เป็นรถแคปนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ปึ๊บเปิดมานี่นะคะให้ ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์ 23,599 นะคะอาจจะมีเพิ่มขึ้นจากนี้อีกนิดหน่อยนะคะถอยเข้าถอยออกอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสามารถเลือกโหมดแล้วก็พวกปรับเปลี่ยนฟังก์ชันนะคะพวกเครื่องเสียงนะคะได้จากทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแคปก่อน ฟืบ จะได้มองเห็นชัดๆนะคะตัวนี้ เปิดเข้ามาแล้วนะคะนี่นะคะเป็นกระบะแคปนะคะ ตัวนี้ปรับ ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นปรับแมนนวลนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มาดูที่เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงที่ได้มานะคะ จะเป็นแบบ CD DVD นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ในส่วนของแอร์นี่ ตัวนี้เป็น Air Auto นะคะ ตัวนี้เป็น Air Auto สามารถปรับเพิ่มลดอุณหภูมิได้ที่ปุ่มนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น แรงลมแอร์นะคะ ตัวนี้ไฟฉุกเฉินนะคะ จะอยู่ทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ จะมาเป็นเกียร์ manual นะ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องวางแก้ว อยู่ข้างๆกันก็คือเป็นเบรกมือแบบ manual นะคะ เถิบมาตรงนี้นะคะจะเป็นที่พักแขนนะคะ แบบบุนุ่มหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็จะมีตัดเป็นลายแบบนี้นะคะ มาดูด้านข้างแผงประตูนะคะ ก็จะเป็น PVC แข็งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านุ่มๆนะคะ แบบเดียวกับตัวเบาะนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาแบบอลลอยนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับก็จะเป็นสีแบบโครเมียมหน่อย ส่วนใหญ่นะคะ ด้านหน้าก็คือจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ เป็น PVC แข็ง แล้วก็ตรงนี้หน้ากากนะคะ ก็จะเป็นสีแบบ สีเทานะคะ นี่เลขไมล์แค่ 23,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถ ปี 2018 ด้วยราคาแค่ 500,000 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนี่นะคะฝ้า อะไรตรงนี้ก็อาจจะมี เก็บทำความสะอาดให้นิดหน่อยนะคะ แบบว่ามัน ไม่เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ ท้ายเดิมๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวขัดทำความสะอาดให้นะคะ กระจกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Triton คันนี้นะแม็กไลเนอร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตาไฟด้านหลังบอกได้เลยว่ายังใหม่กริบๆอยู่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ นี่ แบบ clean ดีเซลด้วยนะเขาเคลมมาว่าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ กล้องมองหลังนะ ตัวนี้ก็ยังเป็นแบบสีโครเมียมแบบเงามาก ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ด้านหลังนะ สี ค่อนข้างใหม่เลยของแบบใหม่มากๆ กระจกหลังนะคะ มีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กไลเนอร์ดูสิยังใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปนะ บอกได้เลยว่าถ้า อาจจะไม่ใช่สาวกของ Triton นะคะ แต่ว่าเป็นของแบรนด์อื่นก็ตามนะ ราคา 500,000 ได้รถปี 2018 เลขไมล์แค่ 23,000 ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะสำหรับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดได้เต็มเลยนะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนี้ดูกันบ้างนะคะ ฝั่งคนนั่งนะ ที่เมียอ่ะที่เมียเดี๋ยวเรามาดูที่เมียกันบ้างนะคะ อึ๊บโอ๊ย นี่นะคะ ช่องเก็บของด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ ใครที่ชอบแบบว่าเป็นเกียร์ manual นะคะ ขับแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ชอบแบบว่า ชอบเล่นเกียร์เนาะก็เลือกเป็นเกียร์ manual ละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เอาละค่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ DID นะคะ เป็น Common Rail นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 เป็นรุ่น GLS นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันตั้งแต่ฝั่งนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าน็อตไม่มีขยับนะคะ ตัวนี้ เป็นรถที่บอกได้เลยว่าเกรด AAA เลยนะคะ บริษัทของเรานะคะจัดจำหน่ายแต่รถที่ ผ่านการคัดเลือกเข้ามาแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่า บริษัทของเราค่อนข้างซีเรียสเลยนะคะเดี๋ยวมาดูที่คานกันบ้างนะคะไอคานด้านนั้นก็จะอยู่ใต้พลาสติกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูทางด้านนี้นะคะ นี่บอกได้เลยว่ารูกลมๆน็อตไม่ขยับสีแบบนี้เลยจะเป็นสีด้านๆหน่อยนะคะ นี่นะไล่กันมาดูนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่มากๆคันนี้ นะ ถ้าไม่ติดว่าหาเป็นแบรนด์ไหนอยู่นะคะ ราคา 500,000 ได้รถปี 18 เลขไมล์แค่ 23,000 ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะคะ บอกได้เลยสภาพเดิมๆ ใหม่จริงๆ เครื่องยนต์แบบเดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ หรือว่ารอย mark ตำแหน่งต่างๆนะคะ แท้ๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ตัวนี้ เช็คได้เลยนะคะ เลขตัวถังเลขแคสซีนะคะ ตรงในเล่มแน่นอนนะคะ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย 2.79 นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าอื่นๆสอบถามนะคะ เดินทางมายังไง ดูรถที่ไหนนะคะ จัดไฟแนนซ์กับอะไรได้บ้างนะคะ สามารถโทรได้เลยตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้มัดขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำรถคันไหนมารีวิวฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ